ตำบลคลองขาม อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอยางตลาด ตั้งอยู่ห่างจากตัวจังหวัดกาฬสินธุ์ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร มีเนื้อที่ทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ ตารางกิโลเมตร มีภูมิประเทศ เป็นที่ลุ่มสลับกับที่ดอนมีลำห้วยไหลผ่านหลายสาย และอยู่ในเขตชลประทาน และมีพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติดงระแนง ตำบลคลองขามแบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็นจำนวน สิบเก้า หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น เก้าพันสี่ร้อย คน จำนวน สามพันแปดสิบ ครัวเรือน ตำบลคลองขามมีทรัพยากรทางธรรมชาติที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ อีกทั้งยังเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของชาวอำเภอยางตลาด ตำบลคลองขามมีสถานที่สำคัญ ได้แก่ สวนป่าธรรมชาติสางลึก วัดสามัคคีบ้านขาม วัดสว่างโพสีบ้านหนองแวงฮี สิมโบราณบ้านหนองแวงฮี วัดพระพุทธอุดมมงคลบพิตร หนองขาม และจุดชมนกบ้านขาม
บ้านขามสางลึก เมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีก่อนผู้ก่อตั้งบ้านขามคือคุณตาพรานอินพร้อมด้วยชาวบ้านจำนวนหนึ่งและท่านพระยาครูอนันต์ ค้นพบบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่ลึกมีน้ำใสเย็นสะอาดดื่มกินแล้วมีรสชาติอร่อยอยู่ท่ามกลางต้นขามนับร้อยร้อย ต้น จึงได้ตั้งบ้านเรือนในบริเวณดังกล่าว ต่อมาเพื่อป้องกันไม่ให้บ่อน้ำพังและตื้นเขินจึงมีการสร้างสางขึ้นเพื่อให้ชาวบ้านไว้ดื่มกินไว้ใช้และไว้อาบในครัวเรือน จุดชมนกบ้านขามหรือดอนปู่ตา เป็นป่าชุมชนมีขนาดพื้นที่แปดสิบ ไร่ มีนกหลากหลายชนิดและพันไม้หายากและใกล้สูญพันธุ์อายุกว่าหนึ่งร้อยปีมากกว่าหนึ่งร้อย ชนิด เป็นพื้นที่รักษาทรัพยากรท้องถิ่นภายใต้โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สิมโบราณ บ้านหนองแวงฮี เป็นสิมทึบก่ออิฐถือปูนขนาดสามห้องสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ อายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่อาทิเช่นภาพพระอินทร์และภาพเขียนรูปแต้มหรือจิตรกรรมฝาผนังเล่าเรื่องพระเวสสันดรชาดก ตำบลคลองขามมีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นบึงอารามหนองแวงฮีหนองลมหนองบัวและคลองชลประทาน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความมั่นคงทางอาหารอีกทั้งยังมีป่าชุมชน ทำให้คนในตำบลได้ใช้ประโยชน์ต่างๆมีการปลูกผักสวนครัวมีการเลี้ยงสัตว์เช่นโคเป็ดไก่และปลา ตำบลคลองขามมีการส่งเสริมประชาชนให้มีอาชีพและรายได้ที่มั่นคงตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่นการทอผ้าการเลี้ยงสัตว์การปลูกผักปลอดสารพิษการเพาะเห็ดและจักสาน ตำบลคลองขามมีกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์แก่ชุมชนให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมที่หลากหลายอาทิเช่นการอบรมเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงการอบรมป้องกันภัยยาเสพติดการแข่งขันกีฬารวมถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำบลคลองขามมีกลุ่มเพื่อแปรรูปอาหารมีตลาดในชุมชนมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนอย่างต่อเนื่อง โดยสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นเช่นผักปลอดสารพิษเห็ดไส้กรอกและตั๊กแตน ตำบลคลองขามมีศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาบ้านหนองแวงฮีหมู่ที่ สิบสอง เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมอนุรักษ์น้ำและป่าในชุมชน ตำบลคลองขามมีสิมโบราณบ้านหนองแวงฮีเป็นศูนย์ร่วมจิตใจ มีการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของคนในหมู่บ้านเองโดยเยาวชนและกลุ่มผู้สูงอายุได้ร่วมกันสืบสานประเพณี ตำบลคลองขามได้ขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเน้นความเข้มแข็งมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน มีศักยภาพในการบริหารจัดการและพัฒนาตนเองสู่ความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนเศรษฐกิจฐานรากมั่นคงคนในตำบลมีงานมีอาชีพมีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการทำงานพัฒนาด้านต่างๆผ่านการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในพื้นที่ ร่วมกันขับเคลื่อนงานพัฒนาไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเกิดผลสัมฤทธิ์ที่เป็นรูปธรรมและสามารถแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง